สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เนี่ยหนุ่ยทำขึ้นมาเพราะว่ามีน้องๆบางคนได้ถามนะครับ ว่าให้อาหารปลาได้ไหมอะไรแบบนี้ ก็เลยจะลองมาทำให้ดูนะครับ อาหารปลาหนุ่ยว่าให้ได้นะ สารอาหารอะไรมันก็มีพอสมควรแหละที่เหมาะกับสัตว์น้ำนะ แต่ถามว่าดูด้วย เม็ดอะปริมาณเม็ดอย่างเงี้ยเต่าเด็กๆก็ตัวเล็กๆก็ให้อาหารปลาก่อนก็ได้ครับ เพราะเม็ดมันก็เล็กดีเต่ามันก็งับง่าย แต่ถ้าเต่าเริ่มโตอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอาหารเต่าปกติดีกว่านะครับ หรือ ให้อาหารปลาเฉพาะจำเป็นนะครับ แต่ให้เป็นอาหารเต่าอย่างเงี้ยกับเต่ามันก็เหมาะกันดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนปลาก็ให้เป็นอาหารปลาอย่างนี้นะครับ มันก็ตรงประเภทดีนะครับ <coughs> แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ อาหารเต่าหมดหรืออะไรแบบนี้ก็ ให้ไปก่อนอย่างเงี้ยหน่อยว่าก็โอเค แต่ถ้าอยากจะให้เต่าแข็งแรงจริงๆก็อาหารเม็ดสำหรับเต่านั่นแหละครับ
ล้มปล่อยล้ม
เลี้ยงเต่าก็ไม่ยากนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ลองเลี้ยงมานะ ง่ายที่สุดเลยคือ
ว่างไงไม่มีอะไรทำ
<coughs> ให้เต่าอยู่แบบเนี้ยที่หนุ่ยทำอยู่อะ
รถมันไปทำอะไรให้วะ
มีอาหารสดเช่นเนี่ยพวกปลาพวกกุ้งบ้างอะไรบ้าง อาหารเม็ดบ้าง แล้วก็มีสาหร่ายที่เป็นพืชน้ำให้เขากินอย่างเงี้ย อาหารปลาแบบนี้นะ อันนี้เป็นอาหารปลากัดนะ มันจะมีสารอาหารเยอะหน่อยหนุ่ยชอบ ก็เลยให้เด็กๆและเด็กๆชอบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือปลาแข็งแรงทุกตัวเลย เลี้ยงแบบนี้เต่าโตเร็วนะ หนุ่ยสังเกตโตเร็วกว่าปกติเยอะเลย คือ ได้รับแสงแดดธรรมชาติ มีอาหารให้เขากินแบบ อุดมสมบูรณ์มาก เราไม่เคยให้เต่าเราอดนะ ไปต่างจังหวัดหลายวันซื้อปลาเหยื่อมาถุงหนึ่ง20 บาทเทให้เต่าได้เลย แล้วก็สาหร่ายแห่งกระรอกติดไว้สัก1ถุงก็20 บาทเหมือนกัน เนี่ย คู่กันเลยอาทิตย์หนึ่งก็ยังอยู่ได้ เต่าก็ยังมีอาหารกินปกติ อันนี้ปลาตะทองเนี่ยเลี้ยงไว้นอกบ้านฝนตกหนักนู่นนั่นนี่ไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีเป็นอะไรเลย เพราะว่าเหมือนเขาชินกับสภาพแวดล้อมแบบนี้แล้ว อาหารก็มีนะครับ แล้วก็แสงแดดธรรมชาติก็มี นี่เต่าหัวนี้ก็จะมองยากนิดนึงนะ เพราะอยู่ข้างในหน่อยจะมืดนิดนึง ด้วยน้องเต่าแบบเริ่มโตแล้วนะครับ หนุ่ยก็เลยจับแยก เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละ คนไปเลย พอตัวใหญ่แล้วมันก็จะอึดอัดนะ อยู่ในบ่อเล็กๆ นี่น่ารักไหมทุกคน ไม่ต้องคอยห่วงซื้อไฟหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องเปลืองค่าไฟ ไม่ต้องเปลืองอะไรด้วยเนี่ย เลี้ยงแบบเนี้ย แค่ข้อควรระวังคือ ระวังหนูบ้านเท่านั้นเอง ทำที่ที่แบบว่า <coughs> ไม่ให้สูงเกินไปจนแบบถึงขอบเต่าปีนออกได้ หรือว่าหนูบ้านลงมาจับตัวเต่าได้อะไรแบบเนี้ย ถ้ามีความลึกประมาณนี้เต่าก็ไม่กล้านะ ที่จะออกไปแล้วก็หนูก็ไม่กล้าที่จะลงมาเช่นกัน ถ้าหนูลงมาก็จมน้ำตายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแบบนี้ปลอดภัยมากเลย แมวก็ไม่มากวนนะ เพราะแมวก็ไม่กล้าลงน้ำเหมือนกัน เท่าที่สังเกตดู แต่ถ้าให้ระดับน้ำสูงกว่านี้นะไม่แน่ เนี่ยเต่าไม่เป็นอะไรเลยจริงๆนะ พอมาเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็สรุปว่าอาหารปลาให้ได้แหละครับ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆถึงจะให้ดีกว่านะ ไปซื้ออาหารเต่าดีกว่า เพราะเต่าก็กินอาหารเต่าดีอยู่แล้วครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย